สวัสดีครับ ช่องพีทเมลอนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเก็บข้าวโพด หวานทานดิบข้าวโพดเพียวไว้นะครับ ต้นนี้รวมๆการปลูกก็น่าจะประมาณ 75-80 วันนะครับ นี่นะครับ ไหมเขา เป็นสีน้ำตาลไหมนะครับ ออกจะสีแก่ๆสีดำแล้วนะครับ แสดงว่าสุกแล้วนะครับ พอดีลูกชายจอมซนมาดึงออกก่อนนะครับ โอเคครับ เราจะหักฝักข้าวโพดเลยนะครับ โอเค ข้าวโพดเพียวไว้ต้นนี้ปลูกเป็นระบบ แทบจะทรายล้วนเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูวัสดุปลูกของเขา เนี่ยครับ เป็นทรายผสมกับ ดินปลูกบ้างนิดหน่อยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเม็ดดินเผานะครับ เม็ดดินเผา ก็มันจะเก็บความชื้นได้ดีนะครับ ข้าวโพดก็เป็นพืชที่ ไม่ค่อยชอบน้ำเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ให้เป็นระบบ นี่ครับ น้ำหยด เดี๋ยวผมพามาดูระบบ จ่ายน้ำของผมนะครับ เนี่ยครับ ใช้ลูกลอยจ่ายลงมาแล้วก็มีปั๊ม ไดโว่ข้างล่างสูบ ส่วนการให้น้ำก็จะใช้ timer ตัวนี้นะครับ ตั้งเวลานะครับ เนี่ยครับ ผมจะตั้งเวลาที่ timer วันหนึ่งก็4รอบ พอถึงเวลาปุ๊บ มันก็จะสั่งปั๊มให้ทำงานครับผม พอปั๊มทำงานก็จ่ายไประบบต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็น นี่ครับ มะนาว พุทรานมสด ถั่วฝักยาว แล้วก็ฝั่งนู้นครับ ฝรั่งกิมจูนะครับ ที่อยู่ในเข่งนั่น ส่วน ตรงนี้ก็ เมลอนลูกสุดท้ายครับผม นี่ครับ เดี๋ยวยังไม่เก็บ เดี๋ยว จะเอาไว้เก็บให้มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูอีกทีนะครับผม โอเค ส่วนนี้ก็ ฟักทองนะครับ เดี๋ยวต้องทำค้างให้เขาอีกทีหนึ่ง โอเคครับ ง่ายๆครับ ก็ เป็นมุมเกษตรนะครับ ในหมู่บ้านจัดสรรครับ นี่ก็ฟักทองอีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ต้นฝรั่ง โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดู เนื้อข้างในกันครับผม ข้าวโพดเพียวไว้ ครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในของข้าวโพดเพียวไวท์กันเลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวแกะดูกันเลย ปลูกในระบบทราย เนื้อมันอาจจะไม่เต็มเหมือน ระบบดินล้วนนะครับผม เนี่ยครับ อาจจะเรียงกันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอได้อยู่นะครับ ฝักอาจจะเรียงไม่สวย แต่ก็ระยะการเก็บก็น่าจะพอดีอยู่นะครับ แกะเร็วกว่านี้ก็จะเม็ดก็จะอ่อนไป แกะช้ากว่านี้ก็ เม็ดอาจจะไม่เต็มนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ เป็นข้าวโพดนมสดนะครับ พอกัดไปนี้จะ หวาน แล้วก็เหมือนเราทานนมสดนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะวัดหวานให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าความหวานจะประมาณกี่บิกนะครับ โอเคครับ เรามาลองวัดความหวานดูนะครับว่าจะได้สักประมาณกี่บิกนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ เม็ดเขาก็จะใสๆ เหมือนมีน้ำนมอยู่ข้างในนะครับ ผมจะลองวัดหวานดู บีบเอาน้ำข้าวโพดก่อนนะครับ เพื่อนๆ ได้ประมาณ 17-18 บิกเลยนะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ากล้องจากมือถือนะครับ แต่ถ้าส่องด้วยตาเปล่านี่คือแบบ ชัดมากนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าผ่านเลนส์โทรศัพท์แล้วจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ประมาณ 17 แล้วกันครับเพื่อนๆ ตีไปประมาณ 17 นะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมรสชาติดูก่อนนะครับว่า จะอร่อย หรือเปล่านะครับ โอเคครับ ฟังเสียงนะครับเพื่อนๆ รอบการปลูกรอบนี้ก็ยังอร่อยนะครับ ข้าวโพด เพียวไวท์ฮอกไกโดนะครับ เหมือนได้กินนมสดจริงๆนะครับ หวานแล้วก็มัน อร่อยครับเพื่อนๆ เป็นข้าวโพดหวานทานดิบที่อร่อย ผมปลูกรอบนี้รอบที่ 3 แล้วครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ